คณะกรรมการท่านอาจารย์ และก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องลดเวลาและติดตั้ง มิเตอร์น้ำให้ลูกค้าใหม่นะครับ ครับ การประปาสาขา ภูมิภาคทั่วประเทศจะมีอยู่ สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศไทย ซึ่งจะจ่ายน้ำให้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยทั้งหมดในส่วนที่เป็นส่วนภูมิภาคนะครับ ส่วนของกปนก็จ่ายที่กรุงเทพมหานครและรอบนอก แต่โซนส่วนใหญ่ที่ผม ดำเนินการเนี่ยของผมเป็นประปาเล็กๆในสาขาหนึ่งอยู่ใน สองร้อยสี่สิบสี่ สาขาก็คือ ของผมก็จะอยู่ที่ ทางทิศใต้ของจังหวัดเลยครับ ดูแลพื้นที่ อำเภอวังสะพุงทั้งหมด แล้วก็อำเภอหนองหินทั้งหมด แล้วก็เอราวัณนาดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่วงกลมไว้ ในส่วนที่จะขยายต่อไปก็น่าจะเป็นภูหลวงกับภูกระดึงนะครับ ที่เป็นดาวไว้ ทีนี้การประปาก็มีหน้าที่ที่จะทำน้ำสะอาดให้ประชาชนได้ใช้ การที่เราจะได้น้ำสะอาดนั้นมันก็จะมีขั้นตอนในการขอและติดตั้งมิเตอร์ให้ลูกค้าต่างๆนะครับ ครับ เราก็มาดูว่าการขอและการติดตั้งเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมากมายเลยครับ ว่าการประปาค่อนข้างมีระเบียบอะไรออกมาเยอะ แล้วก็ทำให้ประชาชนที่มาขอเนี่ย เออทำไมมันนานอย่างนี้จัง ก็เข้ามาถึงก็ส่วนใหญ่ก็มาบ่นกับผู้จัดการแหละครับ ก็บางทีก็มาให้พรผู้จัดการครับ ว่าเออ การขอเนี่ยทำไมคุณไปกำหนดไว้ว่าไม่เกินสามวันทำการ แล้วก็การติดตั้งอีกสามวันทำการ รวมหกวันทำการเนี่ยถึงจะได้ใช้น้ำประปานะครับ อันนี้คือ เอส แอล เอ ที่ประปากำหนดไว้ ซึ่งพอผมไปดูของ ที่หน่วยงานอื่นนะครับ หน่วยงานอื่นอย่างเช่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณไปดูที่โทรศัพท์ซิไปดูที่อินเทอร์เน็ตที่ขอขอวันเดียวได้ทั้งนั้นนะ พวกผมก็เลยได้แนวความคิดนี้นำมาปรับปรุงว่าปัญหาต่างๆที่ ลูกค้าบ่นเข้ามาเนี่ยมันเกิดอะไรมันเกิดกระทบต่อตัวลูกค้าเองลูกค้า รอหลายขั้นตอนแล้วต้องขับรถมาประปาอีกหลายเที่ยวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนผู้ปฏิบัติงานก็เกิดความเครียดทะเลาะกับ กับลูกค้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ประปาก็ไม่ได้เป้าหมายนะครับ ก็มาดูว่าเออเรามาดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เราก็มาดูต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วปัญหาหนักๆก็คือลูกค้ารอนาน แล้วก็ลูกค้าหลายรายไม่พอใจ แล้วก็ จะทำให้ เราไม่ได้เป้าหมายครับ เรามาดูองค์ประกอบที่เราใช้ในการวิเคราะห์ปัญหานะครับ ผมก็เอามาเรียบเรียงว่าเออจะมากำหนดยังไง จะมา design thinking ว่า process เรามันควรจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือหนึ่ง สาม ห้า ให้ได้ แล้วก็นำผังก้างปลาในการจับแก้แก้ปัญหาแล้ววิเคราะห์ปัญหาต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็มา พี ดี ซี เอ เพื่อให้ระบบเรากลับมาเพื่อให้มัน work ครับ เราก็มาดูว่า เรามีขั้นตอนการขอติดตั้งตอนนี้ เอส แอล เอ ที่การประปากำหนดไว้ก็คือขอสามวันแล้วก็ติดตั้งอีกสามวันนะครับเราก็เลยมากำหนดเป้าหมายว่าเราจะให้ผู้ใช้น้ำ มาแค่จิบกาแฟเราแก้วหนึ่ง ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็รออีกหนึ่งวันก็ไปติดตั้งมันก็จะรวมเวลาเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันกับอีกสามสิบนาทีครับ แล้วก็มากำหนดเป้าหมายใหญ่ซึ่งทางผู้จัดการทุกท่านก็จะได้เป้าหมายพวกนี้มากำหนดนะครับแต่ของผมเนี่ยผมจะมากำหนดเป้าหมายที่ท้าทายขึ้นมาก็คือว่าจำนวนลูกค้าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากลูกค้าของผมเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบรายต่อปี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสามสิบห้ารายเนี่ยผมต้องเอาเข้าโครงการนี้ให้ได้ก็คือเอามาเอามาทำให้ได้ภายในสามสิบนาทีกับอีกหนึ่งวันก็รายได้ของกปภ.ก็ประมาณ สามพันหกร้อย บาทเนื่องจากว่าเป็นการติดตั้งระยะเหมาจ่าย ที่ระยะมิเตอร์ไม่เกินสิบเมตรเนี่ยจะ สามพันหกร้อย บาททุกท่านนะครับก็จะได้ออกมาก็ก็ตามเป้าหมายนี้ว่าปีหกเจ็ดสิบแล้วก็ปีหกแปดให้ขยับในปีนี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนปีหกเก้าก็จะเป็นอีกไคเซนหนึ่งก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวผมจะได้กล่าวต่อไปครับ ครับก็มาดูว่าปัญหาขั้นตอน เรามันมีอะไรเราก็มาสร้างผลงานและทดลองใช้นะครับปัญปัญหาหลักๆของเราก็คือว่าผู้จัดการเนี่ย มันวนหลายรอบเลยครับต้องเซ็นหลายรอบผู้จัดการเนี่ยต้องเซ็นทั้งหมดเก้าที่ ผมก็เลยว่าเอ่อไปไปออกแบบวิเคราะห์ให้ผู้จัดการเซ็นน้อยลงแล้วก็การตัดสินใจของผู้ใช้น้ำเนี่ยครับ สามสิบวันตรงนี้ครับมันนานตรงนี้ก็คือผมก็เลยมาแบ่งออกเป็น part หนึ่งกับ part สอง part หนึ่งก็คือว่าผู้ใช้น้ำเดินทางมาประปามาขอประปาเขียนคำร้องทุกอย่าง แล้วก็ part สองก็คือว่าหลังจากผู้ใช้น้ำมาชำระเงินประปาแล้วก็ไปติดตั้งมิเตอร์น้ำพอติดตั้งมิเตอร์น้ำแล้วได้ใช้น้ำจะถึงจะเป็นลูกค้าการประปาครับ ครับอพอแยกออกมา part หนึ่งแยกเพื่อว่าเราจะลดขั้นตอนไหนบ้างเราก็ไม่วิเคราะห์ปัญหาอย่างเช่นตอนมายื่นคำร้องปุ๊บมันต้องมาผู้จัดการนะครับเราเราก็จะเอ๊ะมันจำเป็นไหมแล้วก็มาสุดท้ายก็ผู้จัดการก็มาอนุมัติราคาแล้วก็โทรแจ้งลูกค้าอยู่ดีครับอันนี้ขั้นตอนนี้เราเราจะลดยังไงเราก็มาวิเคราะห์เราก็จึงทำ flowchart diagram ออกมา ส่วน part สองก็เหมือนกันครับ part สองหลังจากลูกค้ามาติดตั้งแล้วเนี่ยครับรอลูกค้ามาจ่ายเงินนะครับพูดง่ายๆเลยลูกค้าจ่ายเงินปุ๊บลูกค้าก็ไปนอนรอที่บ้านอีกประมาณสามวันครับถึงจะได้ใช้น้ำครับ แล้วก็พอนำมาเข้าว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเวลากิจกรรมเนี่ยเราเริ่มมาจับ Data เข้าไปว่าเวลาแต่ละกิจกรรมต่างๆเนี่ย โดยที่ก่อนปรับปรุงเนี่ยมันจะเป็นสามวันทำการตรงนี้นะครับ part ที่ part หนึ่งนะครับ part หนึ่งเนี่ยถึงขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยลูกค้า มาชำระเงินเนี่ยมันถึงจะอยู่ในช่วงสามวันนี้ลูกค้าก็ไปตัดสินใจอีกประมาณสามสิบวันที่ยืนยันราคานะครับถ้าลูกค้าไม่มาปุ๊บเราก็ทิ้งใบงานนั้นไปลูกค้าก็ต้องมาดำเนินการขอใหม่นะครับ เอ่อเราก็มาดูว่าถ้าถ้าตอนแรกที่เรากำหนดเป้าหมายไว้ว่าตรงนี้ต้องได้สามสิบนาทีนะครับเป้าหมายเราเราก็มารวมเวลาต่างๆอย่างเช่นขั้นตอนที่สามเสนอผู้จัดการเนี่ยมันไม่จำเป็นฮะเราตัดออกเลยเดี๋ยวผู้จัดการจะเซ็นครั้งเดียวคือผู้จัดการอนุมัติในช่องนี้ผู้จัดการเซ็นที่ข้อหกครั้งเดียวเลยจากแบบฟอร์มที่มันยาวๆ เราก็ต้องใช้เหมือนเดิมเพราะว่า มันเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานแต่ว่าเอามาเสนอผู้จัดการผู้จัดการก็เซ็นหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เลยครับ ทีนี้ขั้นตอนที่จะลดได้มากสุดก็คือขั้นตอนสองวันก็คือขั้นตอนการสำรวจออกแบบติดตั้งเนี่ยครับขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะให้ทำภายในสิบนาทีซึ่งเดี๋ยวไคเซนหนึ่งเนี่ยเราทำมันจะอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงไคเซนสองจะได้ประมาณสิบนาทีนะครับเทคนิคต่างๆก็จะอยู่ในช่องหมายเหตุเดี๋ยวผมจะได้กล่าวต่อไปครับ เดี๋ยวดู part สองนะครับ part สองนี่หลังจากลูกค้ามาชำระเงินแล้วนะครับตามขั้นตอนข้อเจ็ดลูกค้ามาชำระเงินปั๊บเนี่ยครับแล้วก็รออีกสามวันทำการครับอพอพอรวมแล้วมันคือหกวันนะครับเราก็มากำหนดว่าเราจะให้อยู่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเราก็มาดูว่ามันจะมีเทคนิคอะไรบ้างทำตอนแรกเนี่ยมันได้สองวันก็รถยังไม่ประทับใจก็ทำไคเซนสองเข้ามาได้เจ็ดวันอย่างนี้ครับครับ เราเราก็มาดูว่าขั้นตอนไคเซนหนึ่งไคเซนสองเนี่ยครับอย่างอย่างสีฟ้าคือ part หนึ่งสีน้ำเงินคือ part สองนะครับ อย่างขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเคยใช้โดรนสำรวจเคยใช้วิดีโอไลน์ในการสำรวจออกแบบนะครับมันก็ไม่ทันก็ได้ตามนั้นก็เลยมาปรับเป็นไคเซนสองก็จะได้เวลาประมาณสิบนาทีการติดตั้งก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่เราได้แล้วเราก็มากำหนดนโยบาย แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ทางวิดีโอไลน์ทาง Facebook ทาง TikTok ต่างๆนะครับ แล้วก็มากำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานพอเรามากำหนดกับ พี โอ ไอ แล้วเราจะไปดูว่า ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรขั้นตอนที่สองทำอะไรทีนี้ตัวตัวขั้นตอนนี้มันเยอะเราผมทำไอ้บาร์โค้ดไว้ให้สแกนแล้วนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนตอนนี้มันจะเหลือขั้นตอน part หนึ่งเหลือแค่ห้าขั้นตอนขั้นตอนที่หกก็จะเดิน part สองได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนสิบเอ็ดตอนนี้คือขั้นตอนที่ผู้ชนะได้ใช้แล้วครับแล้วก็จะจบขั้นตอน part หนึ่งและ part สองก็มาดูที่สรุปผลครับ สรุปผลเราก็มาสรุป flowchart ของไคเซนอ่าอันนี้ก่อนนะครับไคเซนหนึ่งทำแล้วเนี่ยขั้นตอนที่ตัดออกคือขั้นตอนผู้จัดการขั้นตอนลูกค้ามารออย่างเงี้ยครับไม่ต้องรอเราตัดออกตัดออกนะครับ แล้วก็สุดท้ายตอนนี้เรามาอยู่ที่ไคเซนสองเราจะได้ขั้นตอนแรกคือ part แรก part หนึ่งนี่สามสิบนาที part สองคือหนึ่งวันนี้ครับส่วนไคเซนสามนี่จะเป็นปีหกเก้าจะเป็นเอ่อ ขอภายในสามสิบนาทีแล้วติดตั้งภายในหกชั่วโมงครับ แล้วก็มาเก็บข้อมูลผลที่ได้นะครับ มาจากอันแรกก็คือสีแดง P นะครับ พี ดี ซี เอ ก็สีถัดมาก็ P แล้วก็มาเช็ค แล้วก็ action นะครับ เราก็มาดูว่าการขอมิเตอร์มันจะเกินเกินระยะเวลาอยู่ช่วงเดือนแรกที่เป็นไคเซนหนึ่งครับ มันเกินอย่างที่อย่างการขอนะครับ สามสิบ นาทีเนี่ย มันเกินไป สี่สิบห้า เราก็มาปรับปรุง หลังจากนั้นก็ลูกค้าทุกคนเอาอยู่ไม่เกิน สามสิบ นาที เอ้ยอ่าใช่ครับ ไม่เกิน สามสิบ นาทีครับ การติดตั้งก็เหมือนกันครับ จากอ่าสามวันก็ลดลงมาเหลือว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลที่ได้รับมันก็บอกมาแล้วครับว่าโอเค การขออะไรรวดเร็วขึ้นก็คือ สามสิบ นาที แล้วก็ติดตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ผลที่ได้จากการปรับปรุงได้เป้าหมายครับ เราก็ได้เป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเข้ามาประมาณนี้ แล้วก็ลดรายจ่าย พนักงานไม่ต้องขับรถออกไปสำรวจ ลดรายจ่ายเรื่องค่าน้ำมันระยะทางในการเดินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ ผลลัพธ์ที่ไม่ใช่ด้านการเงินก็คือลูกค้าทุกคนชมผมมากเลยครับ ขอปุ๊บวันรุ่งขึ้นได้ เขาเขาค่อนข้างโอเคว่าเออประปารู้จักพัฒนา เขาก็ชอบประปาผมแล้วเขาก็ถามว่าประปาอื่นทำไมไม่ทำผมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> มาขอที่ผมได้ใช้แน่ครับ แล้วก็ในในปี หกเก้า ครับ เรายังมีกำหนดว่าไคเซนเราจะไม่เกินหนึ่งวันก็คือขอภายในวันได้ภายในวันจะได้ใช้น้ำเลย แต่ทั้งนี้แล้วท้ายสุดเนี่ยผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนไทย มันต้องมีไฟฟ้าและน้ำประปา ถ้าไฟฟ้าที่ไหนน้ำประปาเข้าที่ไหนเจริญที่นั่นครับ เมื่อที่นั่นแล้วผมยังคิดว่าในอนาคตเราควรที่จะขอและได้ใช้น้ำภายในหนึ่งชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ
เราต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าได้หนึ่งชั่วโมงนี่สุดยอดเลยเร็วกว่ากฟนและกฟผแน่นอนนะครับ
ครับ
อันนี้ยืนยันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ได้ได้ความได้ความเข้าใจตรงกันนะ ต้องขออนุญาตดูสไลด์เนื่องจากท่านไม่ได้ใส่เลขหน้ามาใช่ไหมผมผมเลยบอกลำบาก เอาสไลด์ขอดูสไลด์หน้าแรกๆแล้วกัน ผมไม่รู้หน้าไหนอ่าก็โดยเบื้องต้นหน้าไหนจำไม่ได้
เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้เลยครับท่าน
ไม่อ่าดูแบบรวมนะ
ดูดู
อ่าดูแบบรวมถ้าดูแบบรวมตั้งแต่หน้าแรกอ่าขึ้นมา ก็ก็มีเรื่องที่ขอเพิ่มนิดนึงก็คือขอแค่เลขหน้าสไลด์นะเพิ่มหนึ่งส่วนจะมีประมาณหน้าที่สามเดี๋ยวดูสไลด์หน้าที่สามหน้าที่สามนี่ก็อาจจะมีตัวพิมพ์กับฟอนต์เรามันมีตกหล่นนิดหน่อยนะก็ผมจำไม่ได้บรรทัดไหนนะลองลองไปตรวจสอบฟอนต์กับตัวพิมพ์ดูมันจะกลายเป็นเส้นขวางนะก็ละไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวท่านลองไปทบทวนดูผมจำหน้าไม่ได้หน้าหน้าหน้าที่ห้าลองดูหน้าที่ห้านะหน้าที่ห้าก็เห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้วว่าโอเคนะครับอันนี้พอมาหน้าที่ เอ่อหน้าที่ อะไรเอ่ยขึ้นไปอีกครับขึ้นขออนุญาตขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก เป็นกราฟเป็นกราฟ ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปเป็นกราฟแท่ง อ่าหน้านี้นะครับหน้าที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
อันนี้ต้องต้องขออนุญาตให้ท่านเติมเส้นนิดนึงท่านบอกว่าท่านกำหนดมาตรฐานไว้เท่าไหร่นะสามสิบนะ
สามสิบนาทีครับ
อ่าช่วยเติมเส้นให้ผมหน่อยนึงเนาะจะได้ผมจะได้มองว่าถ้าอันไหนท่านเกินอันไหนท่านขาดอันไหนท่านสุดยอดจะได้มองเห็น
ครับผม ครับผม
เติมให้ผมสองเส้นเนาะ
ได้
อ่าทีนี้ก็ อ่า เนื่องจากว่าของเรามันเป็นภาพสุดท้ายภาพสุดท้ายจะเป็นความภูมิใจนะที่ลูกค้าชมท่านนะเนาะ
ครับผม
ถ้าท่านหน้ายี่สิบเจ็ดมั้งหน้ายี่สิบเจ็ดไหมใช่ไหม อ่าหน้าหน้าที่ท่านอ่าท่านได้รับคำชื่นชมจากลูกค้านี่ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้มีรูปมายืนยันรูปจริงเลยถ้าได้เสียงด้วยนี่สุดยอดเลย
ใช่ครับ ครับเราเรามีของชำร่วยให้ด้วยครับของรางวัลที่ใช้โครงการนี้
อ่ามีทั้งรูปและเสียง โอ้อันนี้ โอ้อันนี้สุดยอดเลยครับก็ท่านได้ได้ได้คำชมเชยจากลูกค้า อันนี้ก็เป็นความชื่นชมตรงกันนะทีนี้คำถามคำถามเชิงอยากรู้อยากเห็นนะครับ ส่วนตัวเนาะไม่ทราบตอนแผ่นดินไหวเขตของท่านมีผลกระทบไหม
อ่ะผมอยู่ทางภาคอีสานครับ
ไม่มีผลกระทบเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มีผลแค่เวียนหัวนิดหน่อยครับครับ
แต่แต่ท่อไม่รั่ว
เขาไม่รั่วครับ
ไม่มีแจ้งท่อน้ำรั่วอะไรเงี้ยนะสองร้อยลายพร้อมกันอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับ ไม่ครับท่อท่อรั่วด้วยเหตุการณ์อื่นครับ
โอเคถ้างั้นถามถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าสมมุติน้ำ มีแจ้งซ่อมสมมุติแล้วกันนะมีแจ้งซ่อมด้วยอะไรแล้วแต่ที่ลูกค้าแจ้งซ่อมเนี่ย คิดว่าสูงสุดเลยวันหนึ่งรับได้กี่เรื่องครับ
เอ่อตามสถิติของเราตอนนี้ของผมประมาณสิบเรื่องครับสิบเรื่องผมมีการมีทีมซ่อมอยู่สองทีม
อ๋อ
สองทีมก็รับไปทีมละห้า A ทีม A ทีม B ครับ
เออ
ก็ก็พอได้พอรับมือไหวครับครับ
พอไหวนะ พอไหวนะสิบเรื่องพอไหวอันนี้ก็คือต้องเตือนไปในประปาภูมิภาคไปแชร์กันเขตเหตุแผ่นดินไหวนะต้องให้เตรียมทบทวนว่าหนึ่งวันจะได้กี่เรื่อง
ครับผม
ในเขตแผ่นดินไหวขอบคุณครับ
ครับ
Kaizen ที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยนะครับทำเพื่อลดเอ่อเวลาในการไปสำรวจหน้างานถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเค Kaizen แรกก็ใช้เป็น ไลน์ video call เนาะใช่ไหมครับ Kaizen ที่สองก็ไม่ไม่
ครับผม
call ละก็ไปดูใน Google Street View เลยจบเลยใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
ถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่นี่ไอ้ Kaizen ที่สามนี่คืออะไรครับ
Kaizen ที่สามคืออย่างนี้ครับอาจารย์คือจริงๆอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจบแล้วสามสิบนาทีทุกท่านเนี่ยจ่ายเงินแล้วกลับบ้านได้ทีนี้ผู้ใช้น้ำจะต้องรอใช้น้ำกระวนกระวายฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาอยากได้ใช้เลยผมก็เลยว่าถ้า Kaizen ที่สามถ้าเราปรับปรุงได้เนี่ยเราควรจะติดตั้งภายในวันนั้นเลยเขาเขามาขอเที่ยงช่วงเย็นอย่างเงี้ยเขาได้ใช้น้ำเลยก็คือมันต้องมาปรับปรุงวิธีการจัดซื้อจัดจ้างมันเป็นระเบียบพัสดุเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นการเบิกมาตรการเบิกมาตรเนี่ย
อ๋อ
เราต้องเบิกไว้รอเลย
อ่า
พอเขามาขอปุ๊บเนี่ยตัวเบิกมาตรไว้รอแล้วทีนี้การติดตั้งเนี่ย มันมีผู้รับจ้างไงครับเราเราจ้างคนติดตั้งพอคนติดตั้งเราต้องให้ผู้รับจ้างมานั่งโต๊ะรอที่นั่นเลยเราส่งงานชิ้นนี้ปุ๊บผู้รับจ้างต้องออกไปติดเลยเงี้ยครับมันจะเหลือแค่หกชั่วโมงได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครทำครับผม
พอยเนี้ยอาจจะต้องเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับ คือกำหนดในเรื่องของตัว safety stock ใช่ไหมว่ามาตรต้องมีอยู่ที่อยู่ที่ store ต้องจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าเนี่ยผมว่าต้องอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ อยู่ที่ ใช่ครับ
คือก็ control ที่ที่ข้อมูลหรือเป็น control ที่ตัวหน้างานที่ store หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาจจะต้องไปดูเรื่องของอ่าตัวการใช้เครื่องมือครับไอ้ตัว flow เนี่ยเห็นเห็นมีหลายแบบมากเลยอะเนาะ
ครับ
เนี่ยเนี่ย flow เดี๋ยวก็แนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ยนะเนี่ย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 
อ๋อครับครับครับ
เอออย่างเงี้ยผมว่าจริงๆมันมันมันน่าจะจบ
มันน่าจะเป็น
ที่รูปแบบเดียวใช่ใช่ใช่มัน
แนวตั้งแบบหมดครับครับผม
นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมผมคิดว่าไอ้ตรงที่วิเคราะห์
ครับ
โดยการใช้ก้างปลาเนี่ยนะครับ ควรจะต้องวิเคราะห์หลังจากที่เขียน flow มาแล้วนะครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะหัวปลาเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ปลาก็ได้ครับหัวปลาท่านไปใส่นะครับว่าขอติดตั้งสามวันใช่ไหมนะครับใช่ไหมขอติดตั้งหกวันใช่ไหมนะครับถูกไหม
ขึ้นไปอีก
กี่วันไม่แน่ใจ
เอ่อ
คือหัวปลาเนี่ยประเด็นคือจะต้องเขียนที่ปัญหาใช่ไหมฮะคือขอติดตั้งนานอ่ะใช่ไหมครับอ่าหัวปลาคือปัญหาใช่ไหมครับแต่นี้เวลาเวลาเราเราจะไปวิเคราะห์เนี่ยนะครับเราจะต้องเห็นสภาพปัจจุบันก่อนซึ่งไอ้สภาพปัจจุบันก็คือ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับ
flow ของท่านนั่นแหละนะครับว่า step ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาขอมิเตอร์จนถึงได้เนี่ยนะครับมันมันมันนานขนาดไหนแล้วถ้าให้ดีนะนะครับก็ไปไปวิเคราะห์นะเฉพาะจุดตรงที่มันนานไปเลยนะครับโอเคไหมฮะปลาเราอาจจะมีตัวหนึ่งมีสองตัวก็ว่าไปหรืออาจจะใช้เป็นลักษณะเป็น
ครับผม
วาย วาย นี้ก็ได้นะครับนะครับก็ผมว่าเป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับแต่ว่าการเล่าเรื่องแล้วก็เนื้อหานะครับยังขาดไปพอสมควรนะครับอย่างที่ท่านผู้จัดการบอกว่า เราไอ้ไอ้ไคเซนที่สามเนี่ยนะครับเราทำอะไรบ้างซึ่งผมว่านี้มันเป็นพอยที่สำคัญนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่เห็นก็คือไปสำรวจเนี่ยนะครับก็คือตัว Street View อะนะครับให้เห็นหน้างานเฉยๆใช่ไหมครับแล้วต้องส่งข้อมูลส่งไอ้ตัว Street View เนี่ย ส่งไปให้ให้ช่างที่ไปติดตั้งด้วยไหม
เป็นหน้าเป็นหน้า
ส่งไอ้รูปเนี้ย
Street View คือคือคืออย่างนี้ครับตัวตัว
อ่า ครับ
Street View เนี่ย
ครับ
เมื่อเมื่อไคเซนหนึ่งเนี่ยเราส่งเราส่งให้ช่างหน้างานสมมุติว่าห่างกันยี่สิบกิโลเมตรเราส่งให้แต่พอพอเวลากำหนดสิบนาทีมันไม่ได้ฮะเราเลยมาปรับไคเซนสองก็คือเข้าไปที่
อ่า ครับ
Google Street View เลย
อืม
แล้วก็ประมาณการที่หน้าจอนั้นเลยครับ
ส่งทางไหนทางไลน์
ประมาณการเอ่อที่ที่อยู่ที่ประปาเลยครับไม่ได้ส่งเลยครับอันนี้ไม่ได้ส่งเลยครับผู้ผู้ใช้น้ำเนี่ยมาชี้บ้านตัวเองแล้วก็เปิดเปิดพิกัดออกมาแล้วก็ชี้บ้านเลยครับ
อ๋อชี้เลย ดูดูเพื่ออะไรครับดูเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าบ้านอยู่ตรงนี้
ดูเพื่อการประมาณการฮะตอนนี้มันเป็นหลักทางด้านวิศวกรรมก็คือเราต้องประมาณการว่าท่อเมนเท่าไหร่
อ่า อ๋อ
ค่าขึ้นจากท่อเมนนี่กี่บาทเกินสิบเมตรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค โอเคเพื่อเพื่อประเมินเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าโอเค ทีนี้เราเราพอหลังจากไอ้ตัวเนี้ยเรามีระบบในเรื่องของการไปกรอกข้อมูลอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีครับ
อ่าซึ่งอันนั้นอ่ะมันมีอยู่แล้วใช่ไหม
เอ่อถ้าสามพันหกร้อยนี่มีอยู่แล้วครับผมทำแบบไว้เรียบร้อยแล้วก็คือว่า ผมไม่ต้องมานั่งใส่ประมาณการเลยถ้าสามพันหกร้อยบาทคือไม่เกินสิบเมตรเนี่ยมันจะเป็นประมาณการใบเดียวตลอดใบนี้ตลอดแต่ว่าผู้จัดการต้องเซ็นอยู่ดีครับอันนี้ครับผมผมจะเซ็น
อ่า ทีนี้ ทีนี้อ่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าโทรมาอ่าเมื่อไหร่ผมผมจะได้อ่าติดตั้งน้ำครับตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเราเราสามารถตอบได้ขนาดนั้นเลยไหม
ตอบได้ครับ
อ่าดูดูจากอะไรอ่ะ
เอ่อคือคือเราดูจากว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนครับ
ดูจากดูจากอะไรครับดูจากกระดาษหรือมันมีระบบเปิดเข้าไปเห็นอ่ะงานของนายกรเนี่ยตอนนี้เหลือเหลืออ่ามันมันรอนะเพราะว่าจะต้องไป
ถ้า อ๋อครับ
อ่าเอามิเตอร์ไปไปไปออเดอร์มิเตอร์นะอะไรเงี้ยฮะ
กรุ๊ปไลน์ครับผม
อ่ากรุ๊ปไลน์อ่ะ
ครับผม
ใครเซ็นถัดไปทำไอ้เนี่ย status ของงาน
ครับผม
อ่าโอเคไหมฮะนะ
status กรุ๊ปไลน์เราใช้อยู่ครับ
อ่าไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ไลน์ดิเอาทำเป็น database ทำอะไรพวกนี้ดิ
อ๋อได้ครับครับได้ได้
เออนะ อ่าก็ กำหนดเข้าไปว่าตอนนี้งานตอนนี้มีมีห้า step เนี้ยตอนนี้ถึง
ครับ
step ที่เท่าไหร่แล้วก็จะรู้ทันที อ่า
step นี้มันจะไปอยู่ part สอง part part สองก็คือว่าการตรวจงานการตรวจแบบต่างๆเนี่ยทำไมมันเร็วขึ้นเพราะว่าเราตรวจจากวิดีโอไลน์ครับพอพอคนไปติดตั้งเสร็จก็ถ่ายวิดีโอไลน์เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ส่งเข้าไลน์พอเข้าเข้ากรุ๊ปไลน์ปุ๊บกรุ๊ปไลน์ก็เอาไปออกใบเป็นลูกค้ากปภแล้วก็เริ่มเก็บตังค่าน้ำ
ตอนนี้ท่านมีท่านมีระบบเพื่อไป track ตรงนี้ไหมว่าตอนนี้ถึง step ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะสมมติว่าลูกค้าโทรเข้ามาเงี้ย
มีครับ มีครับ
มันมันคือชื่อระบบอะไรครับ
มันมันเป็นกรุ๊ปไลน์เลยครับเป็นกรุ๊ปไลน์คือแจ้งแจ้งแจ้งแต่ละไลน์ว่าไลน์ไลน์นี้เท่าไหร่แต่กรุ๊ปไลน์นี่ดูเฉพาะพวกผมนะครับแบบ
กรุ๊ปไลน์ ไลน์แอปพลิเคชันอ่ะนะ
ชาวชาวบ้านจะไม่ได้รู้
อ๋อไลน์แอปพลิเคชันนะไอ้เขียวๆนะนะ
ไลน์แอปพลิเคชันครับครับผม
อ่าแต่นี้ไลน์เนี่ยมันมันจะทับซ้อนกันหมดนะฮะ
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยผมอยากจะให้ไปทำในลักษณะเป็น database อ่ะ
เอาละครับได้ครับ
เออนะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรคือคือแค่มันจะทำให้เราเห็นว่าอ่างานที่เราทำอยู่มันคืบหน้าถึงไหนแล้วเวลาลูกค้าโทรเข้ามาติดตามก็จะได้เห็นว่าอันไหนเสร็จหรือยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เอออันนี้พอพอนึกออกไหมไม่แน่ใจ
นึกออกครับผมผมก็ดึงดึงจากกรุ๊ปไลน์ไปเข้า
เออ
database ไปเข้า Excel หรือไฟล์อะไรเพื่อแจ้งสถานะแบบ real-time ได้ครับ
เออครับ
ครับ
โอเคอ่ะจริงๆถ้าอย่างนั้นก็เอามาโชว์ในในไคเซ็นท่านก็ได้นะเพราะมันมันมัน
มัน มันอยู่ในไคเซไคเซนสามครับ
มันมันอยู่ใน
Kaizen สามเนี่ยเขาจะเป็นคำว่าแผนการอนาคต
เป็น เป็นปีปีหกเก้าครับอาจารย์
วันวันนี้ผมให้ Kaizen สองนะอาจารย์แต่
อ๋อ โอเคไคเซ็นสามคือยังไม่ได้ทำ
เรื่องอนาคต
ครับครับยังไม่ได้ทำครับแต่เตรียมไว้หมดแล้วครับ
อ๋อโอเค เออโอเค เออโอเคโอเค
อาจารย์
นะโอเคครับ
อ่ะครับ ขอหน่อยก้างปลา คือเราอ่ะจะทลายกำแพงการบริการลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
จากหกวัน ให้เหลือ หนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบนาที
ให้เหลือวัน ครับผม
ใช่ไหมครับ นี้ก้างปลาตัวเนี้ย เราเราได้สาเหตุตรงไหนบ้างที่เราจะไปแก้
เอ่อก้างปลาก้างก้างปลาเราได้สาเหตุส่วนใหญ่นะครับสาเหตุก็คือว่า คนบุคลากรนะครับคือตอนสำรวจเนี่ยออกไปสำรวจเนี่ยมันใช้เวลาสองวันตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ระยะเวลาสองวันเนี่ยถ้าเราแก้ลงผมแก้ลงได้เหลือสิบนาทีมันมันเลยมันเลยทำทำให้ขั้นตอนตัวเนี้ยมันลดลงครับก็สองวันก็คือขับมอไซค์ได้ใบงานขับมอไซค์ออกไปที่หน้างานยี่สิบกิโลก็ชุดหนึ่งชั่วโมงแล้วสำรวจประมาณการอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ครับผู้จัดการ คนคือบุคลากรตรงกลางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีตรงไหนที่บอกว่าใช้เวลานาน หรือมันอยู่ที่วิธีการ
อ๋ออยู่ที่วิธีการครับ
วิธีการมีไหม ประมาณการล่าช้า ติดตั้งล่าช้าหรือสำรวจล่าช้า
ครับ หน่วยงานไกลแล้วก็แจ้งค่าติดตั้งล่าช้าครับ
คือคือการสำรวจ
ใช่ครับมันมันเป็นขั้นตอนการสำรวจออกแบบ
สำรวจนี่ นี่ใช้เวลาเท่าไหร่สำรวจ
สองวันครับผม
คือมันก็จะอยู่ที่วิธีการ
ใช่ครับ
สำรวจ
วิธีการครับ
คือเราจะไม่ไปดูที่คนเพราะเราวางวิธีการให้คน
ครับผม
นอกจากว่าเรามีมาตรฐานว่าสำรวจ สองวันแล้วเขาไปสำรวจเป็นสามสี่วันอย่างเงี้ยค่อยไปดูว่าเขาทำผิดวิธีการอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เราก็จะมาแก้ที่วิธีการ
ครับผม
นี่ไปดูอ่ะไปดูสาเหตุไปดูเรื่องวิธีการหน่อยครับแก้ยังไง จากการสำรวจนะครับ
อ่าไคเซนหนึ่งครับจากการสำรวจนะครับปกติเนี่ยอ่ามันเป็นศัพท์ทางด้านวิศวกรรมมันเป็นข้อบังคับทางด้านวิศวกรรมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีตรวจสอบเข้ามาประมาณการเนี่ยเขาจึงละเอียดเขาจึงละเอียดพอพอเขาละเอียดปุ๊บมันเลยต้องใช้เวลาสองวัน
ครับ อ่ะผู้จัดการต้องต้องแจงไอการสำรวจมีขั้นตอนอะไรบ้าง
นะครับใช้เวลาสองวัน สำรวจก็
สำรวจ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ได้ใบงานครับได้ได้ใบงานออกไปถึงพื้นที่พื้นที่บ้านแล้วก็ต้องติดต่อเจ้าของบ้านว่าจะเอามิเตอร์ไว้ตรงไหนแล้วมามาตรวจสอบข้อมูล
มีขั้นตอนอะไรบ้าง ครับ ผู้จัดการต้องแจงไอ้พวกนั้นในสไลด์
ครับ
เพราะว่าผู้จัดการจะแก้ ความล่าช้าจากการสำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้จัดการแตกแตก
แก้เป็น
แตกรายละเอียดการสำรวจให้ให้ให้จะเห็นดีกว่า
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ไปขจัดขั้นตอนไหนออกไป แล้วตอนนี้เรา
ครับ
เราลดการสำรวจจากสองวันเหลือเท่าไหร่
ไม่สำรวจเลยครับ
ไม่อ่านมา
เราสำรวจ
เรา เรายกเลิก
จริงๆเราสำรวจแต่ว่าถ้าบอกว่าระบบวิธีปฏิบัติก็คือ เราสำรวจทาง Google Street View เลยครับครับ
ทางอะไร แทนเออ เออเนี่ยทางอะไรแทน
เราใช้เราเรา เราใช้ จี ไอ เอส แผนที่แนวท่อของเราพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็เข้าเข้าได้เฉพาะพนักงานนะครับเราไม่มี username กับรหัสแล้วก็เข้าไปที่ว่าบ้านนี้พิกัดเท่าไหร่หลังคาสีแดงสีเขียวแล้วก็เปิดที่ Google Street View ปุ๊บมันจะตัดแนวเส้นท่อผมเลยว่าห่างจากเส้นท่อเท่าไหร่เราก็สำรวจจากนั้นแหละครับสำรวจในจอคอมพิวเตอร์ครับ
อืม มันมันทดแทนการเดินทางสำรวจ onsite ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
อ่ามันน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อีกสิบเปอร์เซ็นต์จะ
คือ อีก สิบเปอร์เซ็นต์มันผิดพลาดจาก
จากอะไร
จี พี เอส ครับ
อ่า
การแผนที่แนวท่อมันมันมันไม่มันมันระยะเนี่ยมันมีบวกลบประมาณ สองถึงสาม เมตรอยู่ครับ แต่ว่าถ้าผมใช้ระบบใหม่ซึ่งมันจะเป็นไคเซนสามมันจะเป็น digital twin อันนั้นจะจะผิดในในระดับไม่เกิน หนึ่ง เมตร ถ้าใช้แผนที่แบบ digital twin นะครับ ซึ่งเมืองใหญ่ๆกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จครับผม
อ่าโอเคครับ ผมผมชอบความคิดนี้อยู่แล้วที่จะลดลดเวลาเนาะบริการลูกค้า นี้สุดท้ายไคเซ็นครั้งเนี้ย ผู้จัดการมีโบรชัวร์แจ้งคนที่ไปติดต่อ ที่สาขาผู้จัดการหรือยังว่า ระยะเวลาใหม่เป็นแบบนี้แล้วไม่เหมือนกับสาขาอื่นแล้ว
มี อ่ามีโปสเตอร์เลยครับ มีโปสเตอร์แจกตามตลาดตามถนน แล้วก็ติดไว้ที่หน้าสำนักงาน แล้วก็ออกออก YouTube ออก TikTok ทุกอย่างมันมีวิดีโอให้แต่มันมันยาวผมเลยไม่
อ๋อ ครับครับครับ
ไม่ได้เปิดครับ เนี่ยครับออกทุกอย่างแล้วก็มีรางวัลให้สำหรับผู้มาใช้โครงการนี้
อ่าโอเคก็เจอได้ที่สาขาผู้จัดการสาขาเดียว ในประเทศไทย
ตอนนี้นะครับ
อ่าโอเค
ครับผมก็เลยอยากให้มันกระจายไปสองร้อยสามสิบสี่
ครับดีครับ
แห่งครับ
ดีครับเพียงว่าทำของผู้การให้ให้ชัดเจนมีวิธีการแล้วเดี๋ยวที่อื่นเข้ามาเรียนแบบผู้การได้ส่งมอบให้เขาได้เลย
ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
พอดีผมเกิดกรุงเทพเลยขอความรู้หน่อยตกลงสะพุงนี่จังหวัดอะไร
จังหวัดเลยครับ อยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเลยห่างจากจังหวัดเลยเอ่อยี่สิบกิโลครับ
ผมพยายามอ่านสไลด์ไม่เห็นคำว่าจังหวัดเลยไม่รู้อยู่หน้าไหนผมอ่านไม่เห็น
อ๋อครับ เดี๋ยวผมเพิ่มครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะ ขอเชิญนางสาว